ต้องตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศ
อืม
ของตัวหมอเนี่ยจะลงในวารสารScopus
อืม
quartile 2 ที่หมอได้นะคะ
อืม
มาทำความรู้จักครับฐานข้อมูล Scopus คืออะไรครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกให้นะครับ ฐานข้อมูล Scopus เนี่ยนะครับจะเป็นฐานข้อมูลที่รวบรวมเอางานวิจัยชั้นดีครับหรืองานวิจัยที่ตีพิมพ์ในนิตยสารหรือบทความทางวิชาการที่มีคะแนนสูงๆตัว top ตัวมาตรฐานของโลกนี้รวบรวมมันเอาไว้ครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ตีพิมพ์ครับแล้วสามารถลงใน Scopus ได้เนี่ยอันเนี้ยโดยปกติทั่วโลกยอมรับนะครับว่ามีมาตรฐาน ด้วยความที่มันเป็นฐานข้อมูลที่มาตรฐานสูงและดีมากครับ เราเองเนี่ยนะครับถ้าได้ตีพิมพ์เนาะก็เรียกว่าเชิดหน้าชูตาแล้วงานวิจัยของเราจะมีคนอื่นมา citation ครับคือการ citation หมายถึงการที่มีคนอื่นมาอ้างอิงงานวิจัยของเราครับคือเราเป็นแม่แบบเยอะแยะมากมาย เพราะฐานข้อมูลนี้ได้รับความนิยมและมีมาตรฐานครับ อย่างไรก็ตามครับในโลกนี้เนี่ยนอกจากฐานข้อมูลที่ชื่อว่า Scopus แล้วก็ยังมีฐานข้อมูลอื่นๆ แล้วก็มี journal ต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งแต่ละอันก็จะมีมาตรฐานแล้ว ranking ต่างกันครับ สำหรับบุคคลที่เป็นข่าวอยู่นะครับ ถ้าคุณอยากจะเช็คเนาะคือผมดูแล้วแหละว่า Scopus ไม่มี แต่ว่ามีงานวิจัยตีพิมพ์จริงๆครับ ส่วนวารสารที่ลงนั้นจะเป็น ranking ไหนแบบไหน คุณลอง search เอาเนาะใส่ชื่อภาษาอังกฤษครับ แล้ว search ที่ Google Scholar ก็ได้ คุณจะเจองานวิจัย 5 เล่มครับ หนึ่งในนั้นจะมีเล่มที่ใช้เดี่ยวอยู่ประมาณได้1หรือ2เนี่ยแหละครับ ที่เหลือก็จะเป็นงานที่รวมร่วมกับเหมือนกับร่วมกับคนอื่นทำนะครับ ส่วนการเช็ค ranking ของตัว journal คุณก็ไปดูเองแล้วกันนะครับ มาบอกปุณแค่นี้ไปละ